ท่านนายอำเภอนะครับท่านอภิชาติ อริวัฒนกุลนะครับแล้วก็ ท่านคณะกรรมการและก็ผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ทางวิทยาลัยเราได้รับเกียรติได้มาเป็นผู้ร่วม สนับสนุนงานโดยการประสานของท่านเตโชสรสิทธิ์นะครับท่านผู้จัดการของ ของวิทยาลัยและวันนี้เองทาง ผู้รับใบอนุญาตท่านติดภารกิจนะครับได้มอบให้ผมผู้อำนวยการได้มา มามา มาพบปะพูดคุยกับทีมงานนะครับไหนๆก็มาแล้วขอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับมีคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมต้องมาสนับสนุนงานที่อำเภอเกษตรครับผม พอไปดูในข้อมูลว่าเด็กที่ของเราที่เรียนที่อยู่อำเภอเกษตรนี่เยอะครับ มีหลายคนก็เป็นความโชคดีที่เราได้มาสนับสนุนงานประเพณี วัฒนธรรมที่นี่นะครับ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีร้อยเอ็ดนะครับเปิดสอนสองระดับตอนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึง ปวชและปวสนะครับในสาขาช่างไม่ว่าจะเป็นช่างไฟฟ้าช่างยนต์ พวกคอมพิวเตอร์พวกบัญชีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับปวชนี่เรียนฟรี ไม่ได้เสียเงินนะครับไปแล้วได้ได้เสื้อผ้าฟรีต่างหากนะส่วนปวสนั้นมีโครงการกองทุนกยศ ให้กู้เรียนนะครับก็ ไปนะครับ จบจบแน่ไปที่โน่นนะครับเพราะถ้าเพราะที่ครูที่โน่นมีคุณภาพมากนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์วันนี้ผมมากับทีมงานครูหลายท่านด้วยกัน จะขออนุญาตให้คุณครูได้แจกใบปลิวแจกโบรชัวร์ของของ ของวิทยาลัยด้วยนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งที่ได้ให้เกียรติวิทยาลัยเราได้มาเป็นผู้สนับสนุนอีกปีหนึ่งปีที่แล้วก็มานะแต่คนไม่เยอะเท่านี้แต่ปีนี้หนาแน่นมากนะครับแล้วมีความอบอุ่น
งานงานเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับมีความอบอุ่นก็คงจะขออนุญาตพบปะพูดคุยในช่วงนี้ก่อนครับขอบพระคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านดรสมศักดิ์นิลผายนะครับผู้กำกับการวิทยาลัยเทคโนโลยีร้อย